สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
สำริดคนไทยรักต่างวัย
หัวจะหยองๆเด้อเด้อ
หัวยองๆขี่มอไซค์มาเพิ่งฮอดบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางนอกออกมา
ไปเฮ็ดหยัง
เข้ามา
หึ
โอ้ย
ไปเฮ็ดหยัง
เมื่อยเนาะ
เอ้ย
ไปกินหมี่เกี๊ยวพี่น้อง ไปกินหมี่เกี๊ยว หมี่เกี๊ยวเพราะว่า เป็นตาอยากหัว
สั่งกลับบ้านได้สี่ก้อน แต่เรื่องหัว แต่จะหัว
เป็นตาอยากหัว
แล้วรถแจงกัน มันยังค่อยสิเห็น
เป็นตาอยากหัวย้อนหยัง คือว่ามินตาบ่เข้าใจ บ่คิดว่ามันจะเป็นจังซี่นะ
เพราะว่ากินกี่ก้อนก็ได้
เออ แล้วมันมีเป็นอันมีเขาเฮ็ดเป็นก้อน เขาเอิ้นว่าหยัง เป็นก้อน ก้อนสำเร็จเป็นตอนเป็นตอน
โอ้ นะ อันนั้นก้อนเกี๊ยว
ก้อนเกี๊ยว
ตอนเกี๊ยว
นั่นแหละ
ตอนเกี๊ยว เกี๊ยวหมูแดง มีเขาจะมีเกี๊ยว มีหมูแดง มี <coughs> หมูกรอบนะ แล้วก็มีสามอย่างแหละที่เขาใส่ แล้วบาดนี้
นั่นแหละ
ว่ามีนี่เอาให้จุกเลยนะครับ ร้านเนี่ยครับ
ได้อยู่บ่ ร้าน โปรโมทร้าน
ได้ ตั้งแต่เฮาก็ยังไปไทย ร้านชื่อว่าร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว 50 บาท กินที่ร้านกี่ก้อนก็ได้ มินตาคิดว่ามันเป็นก้อนหยัง คิดว่าเป็นก้อนเกี๊ยว บ่คิดว่าสิเป็นก้อนบะหมี่
บ่คิดว่าเป็นก้อนบะหมี่ที่เขาเป็นเส้นเป็นเส้นหั้นนะ เขาจะมาเกี่ยวเป็นก้อนเป็นก้อนมาวางไว้หั้นนะ
บาดนี้
ก็เลยเข้าใจ
ว่าสิเอาเท่าใดน้อ ก็เลยถามเขาเจ้า เห็นถ้วยประมาณนั้น ส่ำจักก้อน ประมาณสี่ก้อนหรือห้าก้อน ว่าซั่นเด้ เขาเจ้าว่า บาดนี้ก็ เอ้า แม่นเบิดบ่สี่ก้อน ยังใจหนึ่งใจสอง มินตาบอกว่าเอาสี่ ว่าซั่นเด้
เอา เจ้าก็บ่อธิบายให้ข้อย
โอ้ย เขาว่ากินกี่ก้อนก็ได้ กินบะหมี่กี่ก้อนก็ได้
ข้อยก็คิดว่ามันเป็นอันที่อันนั้นเป็นก้อนอัน
เป็นตาแซ่บนะครับ มึง สวดถ้วยมกกุก อันนี้สี่ก้อน อันนี้สี่ก้อนนะครับเนี่ย
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว ป๊าดโถ ถ้วย
ถ้วย ใหญ่ๆ ถ้วยบ่แม่นถ้วยน้อยนี่ครับ ถ้วยบักใหญ่พี้ดิ บ่แม่นถ้วยส่ำนี่เด้ ถ้วยพี้เด้ ถ้วยบักจัมโบ้
เพราะว่าข้อยบ่รู้แล้ว ข้อยบ่เคยกินเนาะ
เออ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
เพราะว่าอยู่พุ้นมันก็บ่มีขายเด้
พอได้เว้าสู่คนฟัง <laughs> พอได้เว้าสู่พี่น้อง
<laughs> บ่เคยกินก็บ่รู้เนาะ ข้อยก็คิดว่ามันเป็นอัน
เอาก้อนเกี๊ยว
ก้อนเกี๊ยวว่าซั่นเด้ เอ้า สี่ก้อนมันสิอิ่มอยู่บ่ก้อนเกี๊ยว
<laughs> พอดีได้มา งวกหน้างวกหลังเลย ตั้งแต่พอได้เอาเข้าปาก
<laughs>
คิดจั่งใดได้หลายๆ คือตอนแรกเนาะ
เออ ยอมเลย
บ่ คือตอนแรกเจ้าที่เจ้าคิด ความคิดของเจ้าน่ะ ที่เขาเจ้ายกอันถ้วยไปให้
ข้อยก็คิด ป๊าดโถ ใหญ่หลาย บัดนี้ข้อยสิกินเบิดบ่น้อ บัดนี้
ผลที่สุดบัดนี้
จับไม้ทู่เขี่ย เขี่ยเบิ่ง เขี่ย เขี่ยเบิ่งบัดนี้
สรุปแล้ว กินจนย่างออกจากร้านนี่เบิดบ่ล่ะ
บ่หมด ยอม บ่ไหว <coughs> ก็บ่รู้แล้วเนาะ ความเฮาบ่รู้มันก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> บ่เคยไปกิน บ่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ ไปกินแบบนี้นี่
ข้อยก็ยังถามเขาเจ้าอยู่เด้ ตอนเฮา
ถามข้อยก็บ่รู้แล้ว ข้อยก็บ่เข้าใจเนาะ
บ่เข้าใจ บ่เข้าใจก็เลย เออ บ่เป็นหยัง บ่เข้าใจก็บ่เป็นหยัง <laughs> บ่รู้ ไม่รู้
บัดนี้กินอิ่ม อ๋อ มันเป็นแนวนี้บ่ เพราะว่าสี่ก้อน สี่ก้อน น่าจะแม่นเป็นอันหมี่เกี๊ยวหั้นแหละ เขาเกี๊ยวมาเป็นก้อนเป็นก้อนวางไว้เนาะ
ตัวหมี่เนี่ย มันเกี๊ยวมันจะไม่เป็น เขาจะเอาเฮ็ดปุ่มๆ อยู่นั่นละก้อนหนึ่ง
แม่น เออ เขาเฮ็ดอันเป็นปุ่มๆ มาวางไว้ วางไว้เป็นก้อน
ข้อยก็ยังซี้ใส่หมี่เขาเจ้าในก้อนหนึ่งประมาณส่ำนั้น เจ้าก็ยังคิดว่าเป็นเกี๊ยวอยู่ <laughs> บ่ทัน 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 บ่ทันกัน
เห็นบ่ที่ข้อยเว้าบอกอยู่ในคลิปหั้นน่ะ เออ คันเขาเอาตัวอันหมี่นี่น้อยลงน่ะ เอาตัวอันหมี่ก้อนหั้นน่ะ
เกี๊ยว
มันหลาย หมี่ก้อนเกี๊ยวหั้นน่ะ มันใส่อันนั้นหลาย มันจะแซ่บกว่านี่ <laughs> ข้อยเว้าอยู่ในคลิปหั้นนะ
ก็เฮาก็สั่งเป็นเกาเหลา เกาเหลาไม่ต้องมีเส้น มีแต่เกี๊ยว มีแต่เกี๊ยว มีแต่หมู มีแต่ตอน
สรุปกินไปหมดสองตอนข้อยน่ะ
สองก้อน ประมาณสองก้อน งวกหน้างวกหลังมัน ไปเบิ่งในคลิปของพ่อใหญ่สำริดนะครับผม
เป็นตาอยากหัว เออ เป็นตาอยากหัวดิ
ปิดท้ายด้วยเนี่ย
อันนี้ก็ยังกินกินบ่ได้
มะม่วง นะครับ มะม่วงเปรี้ยวมัน
กินบ่ได้ แล้วก็ มันขัดท้อง
ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ ถุงละ 20 บาท อื้อหือ อันนี้กะปิเด้ กะปิเขามาคุยกับหมากม่วง แต่ว่าฝรั่งเนี่ย เขามีแต่เกลือ
เกลือน้ำตาล กินแต่อันนี้ก็ได้
เพิ่นว่าพริกเกลือ เป็นประสบการณ์ใหม่
บัดนี้หัวเจ้าของบัดนี้
สิ่งที่บ่รู้มันก็ได้รู้ แนวบ่เคยมี แนวบ่เคยเห็น แนวบ่เคยพ้อก็ได้พ้อครับ เอิ้นว่าหาประสบการณ์ ไปจั่งใดบัดนี้ หัวเจ้าของว่า
หัวเจ้าของ หัวเจ้าของว่า เอ้า มัน <laughs> บ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้ ว่าคิดคนละอย่าง
คำว่าก้อน คำว่าก้อน ลาวก็สิหมายถึงว่าก้อน ก้อนตัวเกี๊ยวน่ะ
นั่นแหละ ข้อย
เกี๊ยวหมูน่ะนะ
ตัวนั้นล่ะ
ตัวเกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เขาก็เอิ้นก้อน อันนั้นเขาเอิ้นชิ้น <laughs> เมืองไทยเขาเอิ้นชิ้น
เอิ้นชิ้น เขาเอิ้นก้อน <laughs> เออ มันกลับกัน
ผู้ใดกินหลาย ผู้ใดกินเก่ง ไปลองเบิ่งนะครับ กินกี่ก้อนก็ได้ ถ้ากินอยู่ร้านกี่ก้อนก็ได้ ข้อแม้ว่าห้ามกินช่วยกัน แล้วถ้า <coughs> 10 ก้อนขึ้นไป ให้เอาชามเจ้าของมาเอง เพราะว่าอยู่ร้านบ่มีชามสำหรับ 10 ก้อน เอาชามเจ้าของมาเองเลย 10 ก้อน เขาสิลวกให้ 10 ก้อนพุ้นล่ะนะครับ
เฉพาะคนที่อัน
กินหลาย
กินหลายไปถ่ายคลิปอีหยังหั้นนะ
โอ้ คักเด้ ก็ยังบ่าวโก้มากินนะ
โอ้ น่าจะได้อยู่เนาะ
เอาชามเจ้าของมา ก็น่าจะได้ คันบ่าวโก้เนี่ย เพราะว่า 20 ก้อนก็น่าจะได้
บ่เว้านำหรอกข้อย สี่ก้อนยังบ่เบิดหรอก <laughs> สี่ก้อนยังบ่ไหวละ <coughs> อันนี้หมดเสย เก่งอยู่อันนี้
สี่ก้อนเบิดเลยเหรอ พ่อใหญ่สำริด
โอ้ย ตาย ตาย กินจั่งใดก็กินบ่เบิดเด้ มีแต่มันสิออกทางเก่า
เอาถามแหน่ ตั้งแต่เคยกินก๋วยเตี๋ยว กินหมี่ กินหยังมาเนี่ย ท่านได้เคยได้หลายขนาดนี้จักเทื่อไป ครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่เกิดมาเลย
แม่น บ่เคยไปกินอาหารอยู่นอกบ้านอีหยัง บ่เคยไปเลยแหละ
บ่เคยได้กินหลายส่ำนี้ มันเฮ็ดกินก็บ่ได้กินหลายปานนี้
บ่ นั่นแหละ <coughs> เฮาก็เลยบ่รู้ บ่ได้ไปเที่ยว
เห็นเขาเจ้าลงนะครับ เพจที่ว่าหาเลาะอยู่เลาะกินนั่นล่ะ
แม่น
เขาเจ้าถ่ายลง ร้านนี้อยู่หลังโรงเรียนราชินูทิศว่าซั่น โอ้ เบิ่งก็เป็นตาแซ่บ มันก็เป็นตาแซ่บอีหลีนั่นล่ะ ถ้าไปสั่งเป็นบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
มันจะมีน้ำซุปให้นำ
แม่น
น้ำซุปแล้วมันก็จะมีดูกหมู ดูกข้างหมูนำ
บ่
แม่น ให้เฮาแห้นนำ
ข้อยเห็นเขาอันตักมาคือจั่งมีแต่น้ำ
มีแต่น้ำบ่
แม่น
เออ หรือว่าคันแม่นเฮาไปถือกล้องไปถ่ายไปรีวิว เขาเจ้าก็สิให้ดูกนำดีเนาะ เพราะว่าให้ดูกหมูแล้วเฮาจะได้รีวิวนะ
ข้อยคิดว่าอันเป็นลูกค้าไปซื้อแล้ว เขาถ่ายแล้วเขาจะซื้อพร้อมหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้
เขาต้องให้
อ๋อ
เพราะเพิ่นว่าแห้งนี่มันต้องมีน้ำซุป เหมือนกับว่าน้ำซุปคือจั่งเฮาไปซื้อข้าวมันไก่จั่งซี้แหมครับ มันสิมีน้ำซุป น้ำมันนั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ลงในเส้น มันก็เลยได้สองถ้วย หมี่แห้งจะได้สองถ้วย แล้วสังเกตบ่ที่เขาเจ้ากินมีสองถ้วยน่ะ
กินบ่เบิดนี่พอนึงก็ได้
<laughs>
ยอม
ไป หันไปอีก เอา ข้อยถามเจ้าวัน คันแม่นไปอีก ไปกินอีกหม่องเนี่ย เจ้าสิเอาจักก้อน
ข้อยเอาก้อนเดียวพอแล้ว
เอาก้อนเดียว
<laughs> ข้อยบ่รู้เด้
เอาก้อนเดียวเพียงพอหั่นบ่
แม่น เอาก้อนเดียวพอละ
เฮาไปกินที่แถวๆ หน้าบ้านเฮาเนี่ย มันก็ 50 เนาะ ธรรมดา 50 ถ้าใส่หมูกรอบ ถ้าเพิ่มหมูกรอบก็เพิ่มอีก 10 บาทเป็น 60 มันก็ก้อนเดียวนั่นล่ะ
ก้อนเดียวแต่ว่าได้หลาย พอดีอิ่มส่ำนั้นน่ะ
เข้าใจแล้วเนาะ บัดนี้ว่าก้อน แม่น เข้าใจคำว่าก้อนแล้วเนาะ
เข้าใจแล้วบัดนี้ <laughs> ยังหัว กินอิ่มแล้วมาหัวเจ้าของบัดนี้ เอ้า มันเป็นแนวนี้บ่ เป็นมีก้อน มีเกี่ยวก้อนอีหยัง
<laughs> กี่ก้อนก็ได้ แต่ว่าถ้าสั่งกลับบ้านให้สี่ก้อนนะครับ ให้สี่ก้อนต่อหนึ่งห่อ สั่งกลับบ้านนะ
แต่ว่ากินอยู่ร้านก็กินจักก้อนก็ได้
กินอยู่ร้านนี่กินกี่ก้อนก็ได้ ถ้า 10 ก้อนขึ้นไป เอาถ้วยมาใส่เอง
เขาก็ แม่ค้าก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเฮา
เฮาบ่เคยไป
บ่เคยไป
บ่เคยไป แม้กระทั่งเฮา ข้อยก็ยังไปถามเขาเจ้าเด้ว่า มันได้หลายปานใด สามก้อน สี่ก้อน อันถ้วยนั่นจักก้อนครับ คือถ้วยเพิ่นกำลังเฮ็ดนี่ เพิ่นก็ประมาณว่าสี่ก้อนหรือห้าก้อนว่าซั่น ข้อยก็มาคำนวณว่า มันเป็นตากินเบิดบ่วะ ทั้งเหลียวเบิ่งหน้าเมียบัดนี้ เอาจักก้อนดี สี่ก้อนได้ส่ำนั่นล่ะ เอาสี่ก้อนมานะ ป้าโตก็สิหิวหลายแท้วะ
ที่จริงก็บ่ได้หิว
เอาสี่ก้อนนะ
ข้อยเข้าใจผิดแค่เป็นหมี่นะ
แสดงว่ามินตาหิวหลายสิกินเบิดว่าซั่น ผมนึกก็ยังคิดว่าลาวหั่นเข้าใจเนาะ บาดหาเขายกไปให้ เหลียวเบิ่งหน้า เหลียวเบิ่งหน้าเฮาเด้บัดนี้ จั่งใดกูสิกินเบิดว่าซั่นนี่เนาะ คือคำแรกมันบ่ ได้หลายคัก
เวลาจั่งใดกินบ่เบิดก็ยอม
เหลืออีกหนึ่งที่บ่ทันได้เคยกิน บ่ทันได้พาลาวไปกิน
กินได้บ่
บุฟเฟ่ต์ทะเล
สิได้คุ้มบ่บัดนี้
บุฟเฟ่ต์ทะเล 399 จังซี่นะ เป็นกุ้งเป็นปูเป็นหอย ทะเล ปิ้งย่างทะเลเนื้อโคขุนพุ่นล่ะ
คันไปกินแบบนั้นต้องกินแต่แนวแพงๆนะเป็นหมูอิหยังบ่ต้องกินแล้ว
แม่น โอ้ปูตัวนึงก็100กว่าบาทแล้ว
เออ เลือกเอากินแต่อาหารทะเล
หมูบ่ต้องกินเอาตั้งแต่แนวเอาที่ราคาแพง เป็นหมึกเป็นกุ้งเป็นกั้งเป็น
หอย
อิหยังต่างๆ หลาย
<coughs> สรุป สรุป สรุป
ของบ่เคยพ้อก็ได้พ้อของบ่เคยเห็นก็เห็น
อ่า ของบ่ค่อยซิมก็เคยซิมอะ
เกิดมาในชีวิตก็คือ บ่เคยพ้อบ่เคยรู้จักก็ได้มาสัมผัสแล้วนะครับกับพ่อใหญ่สำริดนี่เนาะ
อืม อืม
พ่อใหญ่สำริดพาไป
ถ้วยใหญ่ ขาใหญ่เลยบัดนี้ แม่นบ่
<laughs> น้ำหนักขึ้นเท่าใด
น้ำหนักขึ้น8ขีด เมื่อกี้น่ะกินส่ำนั้นน่ะ น้ำหนัก 8ขีดเด้
<laughs>
ตอนกำลังสิออกจากบ้านหั่นน้ำหนัก6 66.7บัดนี้กลับมาชั่ง67.5ป๊าน้ำหนัก8 ขีด
กิน สั่งขึ้นเลยสั่งเลย
เออ กินส่ำนั้นก็8ขีด
<laughs> เนาะ
<coughs>
ก็ เรียกว่าเป็นการเรียนรู้
แม่น
การเรียนรู้ในสิ่งที่เราบ่รู้จักในสิ่งที่มัน บ่เคยสัมผัส ครับในความคิดในหัวใจเจ้าของนี่คิดว่าสิมีแบบนี้บ่
อืม
บ่มี แต่ว่าเขาเป็นผีบ้าบ่ที่ขายแบบนี้ เขาสิได้กำไรบ่
ก็ได้
ได้อยู่เนาะ
เขาว่าได้
<laughs> ได้ขายดีพนักงานเท่าใด
พนักงาน
5-6 คน
ห้าคนหรือว่าหกคนเนาะ
5-6 คนนะครับพนักงาน ต้องได้ใบคิวนะครับเราได้ใบคิวที่
44
44ตรงครับ
ทะเบียนรถ จัดมื้ออื่นว่าซั่น
<laughs> จัดว่าซั่นบ่
แม่น คือตรงเป๊ะ
เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะ
ถือว่าเป็นการเรียนรู้
พา มินตาไปหามันชิมของใหม่
ซิมของใหม่
<laughs>
ซิมของใหม่ซิมขาใหญ่
ขาใหญ่บ่
อืม ขาใหญ่หรือว่าหยังใหญ่
อิ่มแอแลฮะบ่ตัวใหญ่
ขาใหญ่บ่ ขาใหญ่
บ่ได้เอิ้นว่าขาใหญ่
ถ้วยใหญ่ ถ้วยใหญ่เนาะ
อิ่มจุกนะครับอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว ทานเท่าไหร่ก็ได้กี่ก้อนก็ได้ทานที่ร้านทาน สั่งกลับบ้านเอา กลับบ้านได้4ก้อน
แม่น
4ก้อนก็ซ้ำที่ด้วยนะครับ50 บาทคักบ่
อืม
นะครับคันมัน
เทื่อ
ธรรมดาก็200
เทื่อหน้าน่ะซื้อ50บาทเอา4ก้อนโลดมากินเป็นเบิดเรือนเลย
50 บาท4ก้อนเนี่ยมากินคือว่าอิ่มเบิดเฮียนคือกัน
แม่นมาแบ่งกันกินเอา
<laughs> เอาแบบนั้นดีกว่าเนาะ
แม่น
เอา ปิดคลิป
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถือว่าเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ของมินตา ບໍ່ມີແຮງ ອີ່ມເກີນ ອີ່ມເກີນກໍບໍ່ມີແຮງ ຖ້າຫິວເກີນກໍບໍ່ມີແຮງເນາະ. ເອົາມັນພໍດີພໍງາມເນາະ. ອ່ະ ຊື້ອັນຄິດຢາກອັນນີ້ ຊື້ມາກໍນັ່ງເຝົ້າກິນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້.
ພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດກິນຜູ້ດຽວນີ້ລະ ຄືຈັ່ງເຫັນລະ. ອັນນີ້ບັກມ່ວງ ບັກມ່ວງ ເຂົາຖາມວ່າເອົາມັນຫຼືເອົາປ່ຽວ? ຂ້ອຍບອກວ່າເອົາປ່ຽວເອົາມັນ ເອົາເຄິ່ງກັນ. ເອີ ປ່ຽວ ປ່ຽວມັນ ແລ້ວກໍເສຍດາແຊ່ບວຍ ໝາກຝຣັ່ງແຊ່ບວຍ ອັນລະ 20 ບາດ.
ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ແຕ່ກີ້ມິນຕາ
ບໍ່ຮູ້ຈັກ
ບໍ່ຮູ້ຈັກກິນເນາະ.
ກະຈັກແມ່ນຫຍັງ ບໍ່ກ້າຊື້ຊ້ຳ.
ບາດກໍຮູ້ຢູ່ວ່າອັນມັນເປັນໝາກສີດາເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຄິດວ່າຢ້ານມັນບໍ່ແຊບ.
ຢ້ານບໍ່ແຊບ ກັບຢ້ານມັນແພງ.
ກໍບໍ່ຢ້ານວ່າແພງດອກ ຢ້ານມັນບໍ່ແຊບຫັ້ນແຫຼະ. ແພງນະ ມັນບໍ່ຢ້ານດອກ ແຕ່ວ່າຖ້າມັນກິນແລ້ວມັນແຊບຫັ້ນນະ ເຮົາຈະບໍ່ເສຍຄວາມຮູ້ສຶກນະ.
ບາດນີ້ໄປຊີມແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້?
ບາດນີ້ເຈົ້າ ອັນ ຂ້ອຍຊີມຄັ້ງແລກທີ່ ເຈົ້າຈຳໄດ້ບໍ່ ເຮົາໄປໜອງຄາຍໃຕ້ສະພານ.
ຢູ່ໃຕ້ສະພານ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ກໍຊື້ມາໃຫ້ກິນ ປາໂທ້ ແຊບເວີຍ. <laughs> ນີ້ແຫຼະ ສິ່ງໃດທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍກິນເນາະ ລາງເທື່ອລາວກໍຊື້ໃຫ້ກິນ ກິນແລ້ວ ລາງເທື່ອກໍມື້ໜ້າລະຢາກກິນລະຊື້ອີກ. ບາງຢ່າງກໍຊື້ແລ້ວ ໂອ້ ມັນບໍ່ແຊບ
ບໍ່ແຊບກໍເຊົາຊື້
ເຊົາຊື້.
ຂອງແຊບນີ້ກິນແລ້ວກິນອີກກໍໄດ້ ເຫັນບໍ່?
ແມ່ນ ຂອງແຊບກິນແລ້ວກິນອີກ ກິນແລ້ວກໍຍາມ
ກິນແລ້ວຍາມເລີຍ. ເຊັ່ນ ຍົກຕົວຢ່າງ
<laughs>
ເປັນຫຍັງຄືສິງມາໃສ່ນີ້? <laughs> ສິງໜ້າໃສ່ ແຊບຕິ?
<laughs> ມັນກໍແຊບຫັ້ນລະເນາະ.
ແຊບວ່າຊັ້ນ.
ເອີ ຄັນບໍ່ແຊບນີ້ຊິເອົາມາເຮັດຫຍັງເນາະ?
ໄປໃສບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຍຶກໄປໃສບໍ່ໄດ້ເລີຍ. <laughs> ເອົາ
ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ພົບກັນຄລິບໃໝ່ເດີ. ມື້ນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດກັບມິນຕາລາໄປກ່ອນ.
ມື້ນີ້ຢູ່ກັບຄວາມແຊບນະຄັບ ໄປແລ້ວຄັບຜົມ.
ສະບາຍດີ.